ครับผมวันนี้วันที่สิบเจ็ดมีนาคมหกหกนะผม มาตีผึ้งหลวงรังแรกครับสูงสูงครับผมนี่ครับโอ้ สูงมากครับตัวนี้นะครับดูครับผม น้องขึ้นไปสองคนนะครับคนหนึงไปรออยู่ด้านล่างนะครับ เออ โอ้โหครับผมดูครับ เออเออ ว่าเห็นว่ะโอ้โหน้ำหวานสวยงามนะครับหลังใหญ่มากนะครับ มาเห็นดอกมันหย่อนแสงมันสูงนำนี่ครับถ่ายได้แค่นี้นะครับ น้องไม่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นไปนะครับ คือต้นมันสูงนะครับ แท้ทุกหยดครับผมทีมงานพรานผึ้งบ้านนอกครับ คิดถึงน้ำผึ้งแท้คิดถึงทีมงานพรานผึ้งบ้านนอกครับผม นี่ครับเดี๋ยว น้องหย่อนลงมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ มาเดี๋ยวจะสรุปผลงานนะครับ นี่ครับคนหนึ่งไป standby รออยู่ครึ่งต้นนะครับ แบบช่วยกันนะครับ เราทำงานกันเป็นทีมนะครับ วันนี้มาสามคนนะครับ